ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Film Channel รายการดีๆ มีสาระในเรื่องการถ่ายภาพและบันเทิงต่างๆ ที่ท่านได้รับชมทุกวันนะครับ วันนี้ทีมงานเราก็เดินทางมาพร้อมกันที่ฟิล์มคัลเลอร์ตรงเข้าไปในสตูดิโอนะครับ ได้พบปะกับลูกค้ามากมายวันนี้ค่อนข้างจะคึกคัก เป็นวันสุดสัปดาห์ครับพอเห็นแล้วรู้สึกปลื้มใจที่ฟิล์มคัลเลอร์มีโปรโมชั่นดีๆช่วยเหลือโควิดถ่ายรูป1โหล ได้ผัดไทยร้อนๆ1กล่อง วันนี้ก็จะพาท่านไปพบกับห้องถ่ายรูปสตูดิโอของเรานะครับ วันนี้เป็นช่างอาวุโสอีกท่านหนึ่งครับ ซึ่งอยู่กันมาถึงเกือบ10 ปีเห็นจะได้นะครับลุงอู๊ดหรือที่น้องๆเขาเรียกพี่อู๊ดถ่ายลูกค้าซึ่งเข้ามาช่วงนี้ช่วงสมัครงานเป็นพนักงานราชการสอบกันเยอะแยะหนาแน่นก็มาใช้บริการกันที่นี่แหละครับ ถ่ายร้านฟิล์มเมื่อไหร่เมื่อนั้นสอบได้ทุกคนให้พรไว้ก่อนครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของการถ่ายภาพในสตูดิโอของลุงอู๊ดเรานะครับ ก็การจัดถ่ายแต่งหน้าตรงอะไรเรียบร้อย แล้วก็บันทึกด้วยกล้องเดิมๆนะครับ วันนี้ไม่ได้เปลี่ยนกล้องไปไหนก็ใช้D700 full frame ใช้เลนส์นาโน 70 หรือเรียกว่า 24-70 วันนี้ก็เบาๆ เปิด f stop ที่ 5.6 นะครับ เพื่อเพิ่มแสงให้ใสขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ speed ที่ 125 กดชัตเตอร์ก็มีลิงก์แฟลชเรียบร้อยซ้ายขวา ไฟฉากหน้าหลังขาด rim light นะครับ ก็วันนี้ก็สดชื่นด้วยลูกค้าที่ใส่ผ้าคลุมเรียบร้อยเรียบง่ายนะครับ ไป retouch ออกมาเป็นชุดสูทบ้างชุดอะไรบ้างก็ตามความพอใจของลูกค้าที่สั่งมาครับเขาเรียกว่าถ่ายรูปตามสั่ง ครับแต่หลังจากนี้ก็ได้พบกับบรรยากาศหน้าร้านการบริการที่รวดเร็วทันใจของเราครับถ่ายรูปครั้งใดก็ใช้เวลาแค่ 10 นาทีครับ โดยช่างลีบริการให้ประทับใจรวดเร็วนะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็มีมุมออกแบบนะครับ ออกแบบไวนิลอะไรก็มาอยู่ที่นี่ครับ ก็โดยการออกแบบไอเดียต่างๆดีๆของช่างดีนนะครับและบริการสาวๆ สวยๆ หนุ่มหล่อก็ยืนบริการคอยให้แนะนำลูกค้าโปรโมชั่นอยู่หน้าบ้านตลอดทั้งวันนะครับ ขอขอบคุณทุกคนครับ วันนี้รายการ Film Channel มาบอกเล่า 90 ให้พวกเราทราบกันนะครับ พูดเยอะเจ็บคอ สวัสดี ปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะครับ